สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน จากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับฟังก์ชันตรีโกณมิติของผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมกันมาแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะนำความรู้ในเรื่องนี้นะคะ กับเรื่องอื่นๆที่เราได้เรียนผ่านมา มาใช้ในการพิสูจน์เอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ วัตถุประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถพิสูจน์เอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการพิสูจน์เอกลักษณ์กันนะคะครูอยากให้นักเรียนพิจารณาสมการต่อไปนี้ก่อนค่ะ สมการแรก cot ทีตาเท่ากับเศษหนึ่งส่วน tan ทีตาเมื่อ tan ทีตาไม่เท่ากับศูนย์ สมการที่สองนะคะ sin ทีตาเท่ากับ cos ทีตาทั้งสองสมการนี้เป็นสมการที่มีฟังก์ชันตรีโกณมิติปรากฏอยู่นะคะ เราจะเรียกสมการเช่นนี้ว่า สมการตรีโกณมิติค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนไปพิจารณาสมการที่หนึ่งกันก่อนนะคะสมการ cot ทีตาเท่ากับเศษหนึ่งส่วน tan ทีตาสมการนี้จะเป็นจริงสำหรับทุกค่าของทีตาที่ทำให้หาค่าของฟังก์ชันที่ปรากฏอยู่ในสมการนั้นได้ ซึ่งก็คือค่าของ cot ทีตา tan ทีตาและเศษหนึ่งส่วน tan ทีตาค่ะ ไม่ว่าเราจะแทนค่าทีตาเป็นอะไรก็ตาม สมการที่หนึ่งนี้ก็ยังคงเป็นจริงนะคะ เราจะเรียกสมการที่มีสมบัติเช่นเดียวกับสมการนี้ว่าเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนมาพิจารณาสมการที่สองนะคะ sin ทีตาเท่ากับ cos ทีตานะคะ ในสมการนี้จะเป็นจริงสำหรับบางค่าของทีตาที่อยู่ในโดเมนของฟังก์ชันทั้งสองเท่านั้นค่ะ สำหรับเอกลักษณ์ที่ได้มีการพิสูจน์กันมาแล้วนะคะ sin กำลังสองทีตาบวก cos กำลังสองทีตาเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวก tan กำลังสองทีตาเท่ากับ sec กำลังสองทีตาหนึ่งบวก cot กำลังสองทีตาเท่ากับ cosec กำลังสองทีตา sin ของลบทีตาจะเท่ากับลบ sin ทีตา cos ลบทีตาจะเท่ากับ cos ทีตานะคะ cos ของอัลฟาบวกเบต้าจะเท่ากับ cos อัลฟา cos เบต้าลบ sin อัลฟา sin เบต้า tan อัลฟาลบเบต้าเท่ากับ tan อัลฟาลบ tan เบต้าทั้งหมดส่วนด้วยหนึ่งบวก tan อัลฟา tan เบต้า sin สองอัลฟาเท่ากับสอง sin อัลฟา cos อัลฟาซึ่งจริงๆแล้วมันมีเอกลักษณ์ตรีโกณมิติอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ในการพิสูจน์วันนี้ได้อีกค่ะ ตัวอย่างการพิสูจน์เอกลักษณ์ตรีโกณมิติข้อแรกนะคะ จงพิสูจน์ว่า สอง cos กำลังสองทีตาลบไซน์กำลังสองทีตาบวกหนึ่งทั้งหมดส่วนด้วย cos ทีตาเท่ากับสาม cos ทีตา ในข้อนี้นักเรียนคิดว่าเราควรจะเริ่มการพิสูจน์อย่างไรดีคะ ไปลองสังเกตทางด้านขวาของสมการนะคะ มันจะมี cos ทีตานะคะ มีฟังก์ชันตรีโกณเป็น cos ทีตาอยู่ตัวเดียวนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ จะมีทั้ง cos ทีตาและ sin ทีตาเลยนะคะ นักเรียนลองไปนึกดูสิคะว่าเอกลักษณ์ตรีโกณมิติที่ได้เรียนผ่านมา ที่มีความสัมพันธ์ของทั้ง sin ทีตาและ cos ทีตาคือเอกลักษณ์อะไรนะคะ อ่า มันคือเอกลักษณ์ sin กำลังสองทีตาบวก cos กำลังสองทีตาเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ในข้อนี้เราจะใช้เอกลักษณ์ข้อนี้นี่แหละค่ะ มาเปลี่ยน sin กำลังสองทีตาทางด้านซ้ายของสมการเรานะคะ ตัวนี้ อ่ะ จากที่เรามีเอกลักษณ์ที่ผ่านมาคือ sin กำลังสองทีตาบวก cos กำลังสองทีตาเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นจะได้ว่า sin กำลังสองทีตาก็เลยเท่ากับหนึ่งลบ cos กำลังสองทีตานะคะ เราก็จะทำการแทนค่าหนึ่งลบ cos กำลังสองทีตาลงไปในนี้ค่ะ ลงไปในค่าของ sin กำลังสองทีตาเลยนะคะ จะได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นนักเรียนก็ทำการจัดรูปนะคะ จะได้เป็นสาม cos กำลังสองทีตาทั้งหมดส่วนด้วย cos ทีตานะคะ แล้วก็นำหนึ่งส่วน cos ทีตาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ก็จะได้เป็นสาม cos ทีตาค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ จงพิสูจน์ว่า cos ทีตาส่วนด้วยหนึ่งลบ sin ทีตาเท่ากับหนึ่งบวก sin ทีตาส่วนด้วย cos ทีตานะคะ ในการพิสูจน์ข้อนี้นะคะ เราก็จะแสดงทางด้านซ้ายนะคะ ให้มีค่าเท่ากับทางด้านขวาก็ได้นะคะ นักเรียนคิดว่าเราควรจะเริ่มอย่างไรดีนะคะ อ่า ไปสังเกตดูนะคะว่าทางด้านขวาของสมการที่ตัวเศษมันเป็นหนึ่งบวก sin ทีตานะคะ เราอาจจะนำหนึ่งบวก sin ทีตาคูณทั้งเศษและส่วนดูค่ะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ ในตัวส่วนค่ะหนึ่งลบ sin ทีตาคูณด้วยหนึ่งบวก sin ทีตาจะอยู่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองได้นะคะ ก็จะเขียนเป็นหนึ่งลบด้วย sin กำลังสองทีตาค่ะ สำหรับหนึ่งลบ sin กำลังสองทีตาสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ cos ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ ก็คือ cos กำลังสองทีตานั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะนำ cos ทีตาหารทั้งเศษและส่วนค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งบวก sin ทีตาส่วนด้วย cos ทีตาแล้วนะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ จงพิสูจน์ว่า sin x ส่วนด้วยหนึ่งบวก cos x เท่ากับ tan x ส่วนสองนะคะ ในข้อนี้เราก็จะพิสูจน์ในลักษณะคล้ายเดิมคือจะแสดงทางด้านซ้ายของสมการให้มีค่าเท่ากับทางด้านขวาของสมการนะคะ อ่ะทีนี้ลองไปสังเกตทางด้านขวาดูก่อนนะคะว่ามันจะเป็น x ส่วนสองถูกไหมคะ ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็น x เฉยๆใช่ไหมคะ เราควรจะจัดรูป x ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ x ส่วนสองด้วยนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น sin ของสองคูณด้วย x ส่วนสองค่ะ ตัวส่วนก็จะเป็นหนึ่งบวก cos ของสองคูณด้วย x ส่วนสองนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ไปใช้เอกลักษณ์เกี่ยวกับมุมสองเท่าที่เราเคยได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ จากที่เรามี sin ของสองอัลฟานะคะ ซึ่งเท่ากับสอง sin อัลฟา cos อัลฟานะคะ กับ cos สองอัลฟาเท่ากับสอง cos กำลังสองอัลฟาลบหนึ่งนะคะ เราจะใช้สองข้อนี้เปลี่ยนที่ sin สองคูณ x ส่วนสองกับเปลี่ยนที่ cos ของสองคูณ x ส่วนสองค่ะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็คำนวณเลขเล็กน้อยนะคะ ตัวส่วนนะคะหนึ่งกับลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ จะได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นก็นำสองหารทั้งเศษและส่วนนะคะ แล้วก็นำ cos x ส่วนสองหารทั้งเศษและส่วนด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น sin x ส่วนสองหารด้วย cos x ส่วนสองค่ะ ซึ่งก็คือ tan x ส่วนสองนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จงพิสูจน์ว่า cos สาม เอ็กซ์ ลบ cos ห้า เอ็กซ์ ส่วนด้วย sin สาม เอ็กซ์ บวก sin ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ tan x ค่ะ ในข้อนี้เราจะใช้เอกลักษณ์อะไรดีนะคะ ที่เราเคยเรียนผ่านมานะคะ อ่ะจากที่เรามี cos alpha นะคะ ลบ cos beta ซึ่งเท่ากับลบสอง sin alpha บวก beta ส่วนสองคูณด้วย sin alpha ลบ beta ส่วนสองนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตัวเศษโดยใช้เอกลักษณ์ข้อนี้นะคะ สำหรับตัวส่วนนะคะ sin สาม เอ็กซ์ บวก sin ห้า เอ็กซ์ เราควรจะใช้เอกลักษณ์ข้อไหนนะคะ เราก็ควรจะไปใช้ sin alpha บวก sin beta นะคะ ซึ่งมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับสอง sin alpha บวก beta ส่วนสองคูณด้วย cos alpha ลบ beta ส่วนสองนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ตัวเศษก็จะเป็นลบสอง sin ของ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ ส่วนสองคูณด้วย sin สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ส่วนสองนะคะ ตัวส่วนก็คือสองคูณด้วย sin สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ ส่วนสองคูณด้วย cos สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ส่วนสองค่ะ ทีนี้ก็คำนวณเล็กน้อยนะคะ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เอ็กซ์ ส่วนสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะก็จะมีค่าเป็น สี่ เอ็กซ์ นะคะ และ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ส่วนสองมีค่าเท่าไหร่คะ ก็จะมีค่าเป็นลบ x ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็ทำการนำสองหารทั้งเศษและส่วนนะคะ แล้วก็นำ sin สี่ เอ็กซ์ หารทั้งเศษและส่วนด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นลบของ sin ลบ x นะคะที่ตัวเศษ ซึ่ง sin ลบ x เนี่ยสามารถเขียนในรูปของลบ sin x ได้ใช่ไหมคะ จะได้ดังนี้ค่ะ เป็นลบของลบ sin x ค่ะ สำหรับตัวส่วนนะคะ cos ลบ x สามารถเขียนได้เป็น cos x นะคะ และลบของลบ sin x ก็จะมีค่าเท่ากับ sin x ถูกต้องไหมคะ ก็จะกลายเป็น sin x ส่วน cos x แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเป็น tan x นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ กำหนดให้ a บวก b บวก c เท่ากับ pi นะคะ จงพิสูจน์ว่า tan a บวก tan b บวก tan c เท่ากับ tan a คูณ tan b คูณ tan c ค่ะ จากที่เขากำหนดให้ว่า a บวก b บวก c เท่ากับ pi เนี่ย นักเรียนลองนึกดูสิคะว่าเราควรจะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณในเรื่องไหนมาพิสูจน์ข้อนี้ดีคะ สิ่งที่เขาต้องการพิสูจน์เนี่ยก็คือเรื่องของ tan ใช่ไหมคะ แต่เอกลักษณ์ของ tan เราก็จะมีเรื่อง tan ของ a บวก b ใช่ไหมคะ เราอาจจะจัดรูปก่อนนะคะ a บวก b บวก c เท่ากับ pi จัดรูปนิดหน่อยนะคะ จะได้เป็น a บวก b เท่ากับ pi ลบ c ค่ะ และเนื่องจาก a บวก b เท่ากับ pi ลบ c ก็จะได้ว่าแทนของ a บวก b ก็จะเท่ากับแทน pi ลบ c ด้วยนะคะ สำหรับแทน pi ลบ c เนี่ยสามารถเขียนอีกรูปหนึ่งได้เป็นอะไรคะ ได้เป็นลบแทน c ถูกต้องไหมคะ อ่ะทีนี้ทางด้านซ้ายของสมการเรามีแทนของ a บวก b นะคะนักเรียน เราไปใช้เอกลักษณ์แทน a บวก b ได้ไหมคะ เอกลักษณ์แทน a บวก b ก็คือแทน a บวกแทน b ส่วนด้วยหนึ่งลบแทน a แทน b นะคะ จากนั้นนักเรียนคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อดีคะ เราก็ควรจะนำตัวส่วนนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ ให้หายไปถูกไหมคะทำให้มันหายไปโดยการคูณด้วยหนึ่งลบแทน a แทน b ทั้งสองข้างของสมการนะคะ จะได้ดังนี้ค่ะ แล้วทำยังไงต่อดีคะ ใช้สมบัติการแจกแจงคูณกระจายเข้าไปใช่ไหมคะ คูณค่าลบแทน c เข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ จัดรูปอีกเล็กน้อยนะคะ ค่าแทน c ทางนี้นะคะ ที่อยู่ทางด้านขวาของสมการ เราก็ควรจะต้องจัดรูปมันให้มาอยู่ทางด้านซ้ายของสมการนะคะ โดยบวกด้วยแทน c ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นแทน a บวกแทน b บวกแทน c เท่ากับแทน a คูณแทน b คูณแทน c แล้วค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ในการพิสูจน์เอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ นักเรียนสามารถนำเอกลักษณ์ที่ได้เคยพิสูจน์ผ่านมาแล้ว มาใช้ในการพิสูจน์เอกลักษณ์อื่นๆได้ นอกจากนี้ในการพิสูจน์เอกลักษณ์แต่ละข้อไม่ได้มีวิธีทำเพียงวิธีเดียวนะคะ นักเรียนสามารถใช้วิธีการอื่นๆในการพิสูจน์ได้ด้วย แต่ก็ต้องเป็นไปตามหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนะคะ วันนี้ครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนได้ทำเพื่อทดสอบความเข้าใจกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ